ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง Yodlamai กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อ ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารนะครับ เมื่อผมลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รับชมเป็นคนแรกเลยนะครับ โอเคครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำทั้งหมด หก ตัวเลยอ่ะขอโทษทีนะครับ ห้า ตัวนะครับ ห้า ตัวอ่าทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ เราก็ไปดู ตัวแรกกันเลยนะครับ ไปที่แป้นพิมพ์ได้เลย โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่หนึ่งนะครับ ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ อยู่ที่ห้าจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งเดือนนะครับ ใครไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวที่ สอง กันนะครับ ตัวที่สองก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สิบจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งเดือน โอเคครับ เรามาดู โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวที่สามกันนะครับ ใครไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้ได้เลย ตัวที่สามให้เรากดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สิบสองจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งเดือน ใครไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูโปรโมชั่นเน็ตฟรีตัวสิบตัวที่สี่กันนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ให้เพื่อนกดดอกจันแปดสี่ศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่อ่า ไม่ลดสปีดนะครับ ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ใช้ได้แค่วันละครั้งเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เฉพาะซิมที่เปิดมาใหม่เท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ เครือข่าย ทรู นะครับ ใครไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลย เรามาดูโปรโมชั่นนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรู ตัวที่ห้ากันนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน แปดห้าศูนย์ ดอกจันหนึ่ง ดอกจันหนึ่ง เจ็ดสี่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่อ่าแปดจิกนะครับอ่าเราจะใช้ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ หก เดือนนะครับ ใช้ได้ หก เดือนนะครับ เดือนละแปดจิกนะครับ ขอโทษทีนะครับ ตัวนี้นะครับ สี่สิบแปดจิกนะครับ ใช้ได้ หก เดือน ใช้ได้เดือนละแปดจิกนะครับอ่านะครับ ก็ลองไปสมัครกันดูได้เลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ อาจจะมีตัวที่สมัครได้และไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ หรือว่าให้ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ก่อนที่เราจะคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ